สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ ในช่วงฤดูร้อนแบบนี้เรามารู้จักกับระบบระบายความร้อนในเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ ระบบระบายความร้อนหรือเรียกอีกแบบว่าระบบหล่อเย็นของเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพ คือการระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งจะมีหม้อน้ำและปั๊มน้ำส่งผ่านท่อไปหมุนเวียนรอบๆกระบอกสูบ เพื่อถ่ายเทความร้อนจากการทำงานของเครื่องยนต์ ระบายออกมาทางรังผึ้งของหม้อน้ำ เมื่อน้ำดึงความร้อนจากเครื่องยนต์หมุนเวียนเข้าสู่หม้อน้ำอีกส่วนของระบบคือพัดลมก็จะทำงานให้อากาศช่วยระบายความร้อนออกจากหม้อน้ำและห้องเครื่องยนต์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนทำให้จุดเดือดสูงขึ้นลดสนิมและตะกรันในหม้อน้ำไม่ให้อุดตันเร็วปัจจุบันจึงมีผลิตภัณฑ์สำหรับผสมกับน้ำที่ใส่ลงไปในหม้อน้ำในอัตราส่วนครึ่งต่อครึ่งครับ ระบบหล่อเย็นมีความสำคัญมากตอนหน้ามาคุยกันต่อถึงวิธีบำรุงรักษาสวัสดีครับ